สวัสดีครับ อาเซียนเป็นภูมิภาคแห่งความหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายอาหารหรือว่าภาษา และที่น่าสนใจก็คือศิลปะการแสดงครับ ไม่เพียงประเทศต่างๆ จะมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ แต่ยังมีความร่วมมือกันในภูมิภาค เพื่อร่วมอนุรักษ์มรดกของตนเองครับ
Them to make their way and present the souvenir first of all to the Honorable Tan Sri.
เมื่อเร็วๆนี้อาเซียนบ้านเรามีงานใหญ่ด้านวัฒนธรรมที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียครับ คืองานอาเซียน Puppetry Conference ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเทศกาลฮารียูเนสโกมาเลเซีย 2015 งานนี้ได้รวมการแสดงหุ่นจาก 10 ประเทศอาเซียนนะครับ ทั้งหุ่นเงา หุ่นมือ และหุ่นคนอย่างการแสดงโขน มาร่วมแสดงอย่างคับคั่ง สื่อในประเทศได้ความสนใจนำเสนอข่าวอย่างมากครับ โดยที่น่าสนใจคือสื่ออย่างเว็บไซต์ themalaysianinsider.com ที่อ้างอิงคำสัมภาษณ์ของศาสตราจารย์จาก University Malaya Cultural Center ว่าแนวทางสำคัญในการรักษาวยังกุลิตหรือหนังเงาให้อยู่คู่มาเลเซียได้ ก็คือต้องนำเสนอศิลปะแขนงนี้ให้กับเยาวชน โดยจะต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบให้มีความทันสมัยมากขึ้นครับ การพยายามดึงให้เด็กๆสนใจการแสดงทางศิลปะวัฒนธรรม เป็นแนวคิดที่เกิดขึ้นในแทบทุกประเทศอาเซียนนะครับ ซึ่งหลายประเทศมีความพยายามทั้งจากภาครัฐและประชาชน เพื่อให้เยาวชนได้ใกล้ชิดมรดกของชาติมากขึ้นครับ เวียดนามถือเป็นหนึ่งในประเทศที่มีความพยายามอย่างยิ่งในการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมของชาติ โดยมีกลุ่มเป้าหมายอยู่ที่เยาวชนครับ ล่าสุดเวียดนามนิวส์รายงานว่าคณะหุ่นกระบอกน้ำไส้ง่อน ร่วมมือกับองค์กรด้านการท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ จัดการแสดงพิเศษสำหรับเด็กๆ ที่โฮจิมินห์ซิตี้ Youth Cultural House ไม่เพียงคงการแสดงแบบดั้งเดิมนะครับ แต่ได้เพิ่มลูกเล่นดนตรีสมัยใหม่และการเต้นรำเข้าไว้ด้วย ทั้งนี้ก็เพื่อดึงดูดความสนใจของเด็กๆ โดยโฮจิมินห์ซิตี้ Youth Cultural House จะไม่ใช่ที่เดียวที่คณะหุ่นกระบอกไส้ง่อนไปจัดแสดงครับ เพราะยังมีโครงการระยะยาวนำศิลปะแขนงนี้ไปโชว์ตามโรงเรียนต่างๆ อีกมากมาย เพื่อสนับสนุนให้เด็กนักเรียนได้ชมศิลปะของชาติครับ เช่นเดียวกับที่มาเลเซียครับ เมื่อดาร์ธเวเดอร์และสตอร์มทรูเปอร์ตัวละครที่โด่งดังจาก Star Wars กลับมาโดดเด่นมีชีวิตเป็นรูปเงาบนผืนผ้าในการแสดงวายังกุลิต นี่เป็นความคิดสร้างสรรค์ของทินนอยชาวนักออกแบบชาวมาเลเซีย ที่มีความเชื่อว่าหนังเงาแบบดั้งเดิม อาจอยู่ไกลเกินความสนใจของเด็กๆ จากความคิดนี้ทำให้เขาเริ่มประดิษฐ์ตัวหนังเป็นตัวละครจาก Star Wars และความร่วมมือกับโมฮัมหมัด แดนออตมัน หรือลุงแดง นายหนังที่มีชื่อเสียง เปิดการแสดงวายังกุลิตในเวอร์ชั่นทันสมัยให้เด็กๆได้ชม ซึ่งปรากฏว่ามีเสียงตอบรับเป็นอย่างดีครับ ตัวอย่างหนึ่งของการพยายามประยุกต์การแสดงดั้งเดิม เพื่อให้เข้าถึงเด็กและเยาวชนมากขึ้น
เราเพิ่งจะไป มาเลเซียมานะคะ ก็ได้ไป พบกับ ในหนังตะลุงที่เมืองโกตาบารู ซึ่งเขา มีพื้นที่เล็กๆสำหรับที่จะ สืบต่อ วัฒนธรรมการเชิดหนังตะลุงแบบกาลันตัน หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็พัฒนาต่อยอดไปเป็นเรื่องอื่นๆที่ไม่ใช่รามเกียรติ์นะคะก็ล่าสุดก็เราเห็นเป็นโปสเตอร์มีเทศกาลวายังกุลิตฟิวชั่นเป็นการ เชิดหนังแบบใหม่ ก็มีเรื่องของ Star Wars เข้ามาเขาก็ทำตัดตัวหนังเป็นดาร์ธเวเดอร์เป็นตัวละครต่างๆใน Star Wars อะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งเราว่ามันก็น่าสนุก ซึ่งทำให้ไม่ได้ทำให้วัฒนธรรมหรือว่า สิ่งที่เราสืบทอดกันมาเนี่ยมันเสียหาย แต่ว่า มันเป็นอีกเรื่องด้วยซ้ำ มันทำให้เกิดการต่อยอดมันทำให้เกิดการพัฒนาเกิดการสร้างสรรค์ใหม่ๆ
การสนับสนุนให้เด็กๆ ได้เรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรมของชาติดูจะเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับการอนุรักษ์นะครับ โดยอีกหนึ่งประเทศที่มีการสนับสนุนให้เด็กๆ เรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรม ต้องยกให้กับกัมพูชาครับ ยกตัวอย่างเช่นการที่รัฐบาลได้ร่วมกับยูเนสโกผ่านกองทุน Japanese Funds and Trust ตั้งแต่ปี 2011 ถึง 2013 ส่งเสริมให้เด็กรุ่นใหม่ได้เรียนรู้หนังเงากัมพูชาหรือสแบกธมมากขึ้นครับ จนถึงวันนี้ยังมีเยาวชนให้ความสนใจสืบทอดมรดกของชาติ เพราะหัวใจของการอนุรักษ์คือการส่งเสริมให้มรดกของชาติ ยังคงมีพื้นที่ต่อไปท่ามกลางยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงนะครับ เด็กๆในอาเซียนจึงเป็นอนาคตที่จะช่วยสืบสานเอกลักษณ์ของภูมิภาค รู้ในความเหมือนเห็นในความต่าง รู้จักเพื่อนบ้านอย่างเข้าใจ และพบกันใหม่ในใกล้ตาอาเซียน วันนี้สวัสดีครับ